สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สวัสดีแฟนๆชาว YouTube และก็สบายดีไปยังพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุผู้สุคน เมิดสุหม่องสุบอนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโลดคือเก่าครับ พิกัดมื้อนี้ก็อยู่ที่โคกหนองนาเขยลาว หรือว่าบ่าวนิพนธ์นั่นเองเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ทำการเทพื้นหรือว่าเทคอนกรีตครับผม รอบๆบ้านครับ เพื่อปรับภูมิทัศน์ใหม่ครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าหน้าฝนมันก็เริ่มเชอะแฉะเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยให้รถซีแพ็คมาเทให้ครับผม เพื่อความสะดวกเพื่อความรวดเร็วและก็ปูนก็ได้มาตรฐานเนาะครับเนาะบ่เมื่อยคนพร้อม <laughs> มื้อนี้ช่างโลดช่างโหนง และก็บ่าวนิพนธ์ครับ ซอยกัน ร่วมแรงร่วมใจสามหนุ่มสามมุมครับผม <laughs> โอ้พุ่นนะครับ ปูนเพิ่นก็เข้มข้นแท้ๆเด้ อันนี้สั่งมาจากอำเภอคำตากล้านั่นแหละครับ หจกเมืองทองก่อสร้างอำเภอคำตากล้าเด้อพี่น้องเด้อ สนจิตสนใจก็โทรสั่งได้เลยครับ ราคาก็เป็นกันเองครับ มื้อนี้ก็อากาศดีครับ มีแดดครับ แต่ว่าพอตกแลงมา <laughs> บ่าวนิพนธ์ได้หาผ้ายางมาคลุมไว้ครับ <laughs> เนื่องจากว่าฝนตกครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้เอาแน่เอานอนบ่ได้ครับ กลางเว็นตอนเทจั่งซี้แดดอย่างเปรี้ยงเลยครับพี่น้อง แดดแบบร้อนอย่างหลวงหลายเลย พอตกค่ำค่อยมาเท่านั้นล่ะครับ <laughs> ห้าโมงหกโมงแลง ฟ้าฝนพึมพำพึมพำมาเลย <laughs> เอาคลิปนี้ก็ช่างโลดก็สิบ่เว้าหลายยายห่างเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องชมภาพบรรยากาศแล้วก็ฟังเพลงม่วนๆไปนำครับผม
ตะเว็นแยงตา เวลาห้าหกโมงแลง วัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอก ขายแหงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงห่วมพาม่วนใจ จำปนปลาเค็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าวเสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลานแต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอมุมแลง จึงเร่เข้ามาขายแหงเบ้ามาน้ำตาสิไหล นี่ท้อกส กะแห่งจันจอเพิ่นเที่ยวมาไลทบดอกทบต้นสิหาเอาใส่ทางเดียวเฮ็ดได้ ก็คือขาย ตะเวนแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำแพง ทุกมื้อเลิกงานยามแลง โทรหาแม่พ่อ เติมฝัน พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอมุมแล จึงเร่เข้ามาขายแหงเบ้ามาน้ำตาสิไหล นี่ท้อกส กะแห่งจันจอเพิ่นเที่ยวมาไลทบดอกทบต้นสิหาเอาใส่ทางเดียวเฮ็ดได้ ก็คือขาย ตะเวนแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำแพง ทุกมื้อเลิกงานยามแลง โทรหาแม่พ่อเติมฝัน
ก็ผ่านไปครับสำหรับหนึ่งผลงานเพลง เพลงนี้ก็มีชื่อว่า ตะเวนแยงตาเด้อพี่น้องเด้อขับร้องโดย บ่าวภูศรีวิไลครับผม กะเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงครับที่ฟังยามใดกะม่วนยามนั้นครับพี่น้องแล้วก็บ่ติดลิขสิทธิ์พร้อมเด้อพี่น้องเด้อเพลงนี้ครับ สำหรับผลงานเพลงนี้ก็ฟังแล้วก็นึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆครับผม อ่าที่ช่างโรจน์เคยไปทำการทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะครับเนาะอยู่ทางเมืองหลวงพุ้นน่ะทางกรุงเทพกรุงไทย ฟังเพลงนี้แล้วโอ้ฮ่ำฮอนคิดฮอดบ้านครับผม เอ้าจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเด้อครับเด้อ
อ้ายบ่ฮู้เจ้าสิสู้นำฮอดมื้อใด อ้ายบ่ฮู้เจ้าสิไปจากอ้ายมื้อใดน้อ อ้ายฮู้แค่ว่าหมดทั้งชีวิต ของอ้ายนี่น้อมันฮักเจ้า และสิเฮ็ดเพื่อเจ้าหมดทุก อย่าง แต่มื้อนี้อ้ายยังบ่มีหม้องไป เสื้อผ้าใหม่ๆยังหาใส่บ่ได้เลย เดินห้างย่างแอ สักครั้งยังบ่เคยยังคือเก่า ยังพาเจ้ารับจ้างอยู่คือเก่า ก็ขอบคุณหลาย ที่ยังบ่ทิ่มบ่ปา หนึ่งคำถามที่ยังค้างคา ซอยตอบให้อ้ายชื่นใจ แน่ เจ้าอายไผบ่ที่มีแฟนบ่หล่อคือไผ อายคนบ่นอ ที่มีแฟนจนจนคืออาย ความฝันที่เราเฝ้ารอ ยังพาเจ้าย่างต่อบ่ได้ แฟนผู้อื่นเขามีทองใส่เจ้าน้อยใจบ่น้อ ขั้นตอนนั้นเจ้าอยู่กับคนอื่น ป่านนี้คือสิได้เป็นคุณนาย คือสิบ่ทุกข์คืออยู่นำอายลูโตนเดนอเมื่อพาเจ้ากินข้าวจ้ำแจ่ว ก็ขอบคุณหลาย ที่ยังบ่ทิ่มบ่ปา หนึ่งคำถามที่ยังค้างคา ซอยตอบให้อายชื่นใจ แน่ เจ้าอายไผบ่ที่มีแฟนบ่หล่อคือไผ อายคนบ่นอ ที่มีแฟนจนจนคืออาย ความฝันที่เราเฝ้ารอ ยังพาเจ้าย่างต่อบ่ได้ แฟนผู้อื่นเขามีทองใส่เจ้าน้อยใจ บ่นอ เจ้าอายไผบ่ที่มีแฟนบ่หล่อคือไผ อายคนบ่นอ ที่มีแฟนจนจนคืออาย ความฝันที่เราเฝ้ารอ ยังพาเจ้าย่างต่อบ่ได้ แฟนผู้อื่นเขามีทองใส่อายกะสิเฮ็ดให้ได้ สิหาให้ใส่ คือ กัน
คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ